พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ คุณรู้ไหมว่าใครคนนั้นเนี่ยเขากำลังลองใจคุณอยู่นะคะ บางทีเขาอาจจะทำตัวแปลกๆ บางทีเขาอาจจะเงียบไป บางทีเขาอาจจะเย็นชาเกินไป หรือบางทีเขาจะมีพฤติกรรมที่มันแปลกๆอ่ะ จนคุณรู้สึก เอ๊ะ เขาเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เรารู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังลองใจคุณอยู่นะ แต่เราขอเช็คพลังงานของเขาก่อน พลังงานของเขาเนี่ยเขามีเรื่องลองใจคุณจริงๆนะ7ดาบ นั่นแปลว่ามีอะไรลึกลับซับซ้อน มีอะไรซ่อนเงื่อน มีอะไรแอบซ่อนนะคะ อาจจะแอบสังเกตคุณหรือแอบวางแผนอะไรสักอย่างอยู่นะคะ อย่างที่เราบอกว่าเขากำลังลองใจคุณอยู่นั่นแหละ อ่ะ เขากำลังลองใจคุณเรื่องอะไร เรื่องถ้าสมมติว่าเขานิ่งไปเนี่ยคุณจะทำยังไง คุณจะง้อเขาไหม คุณต้องการเขาไหม หรือคุณจะเปิดใจให้ใครไหมนะคะ แล้วก็ คุณจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินอยู่ หรือคุณจะเปิดโอกาสให้ใครใหม่ๆหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามีใครเข้ามา คุณยังจะซื่อสัตย์กับเขา คุณยังจะรักเขา คุณยังจะมั่นคงที่เขาไหม คุณยังจะรอคอยเขาไหม ถ้าสมมติว่าต้องห่างไกลกัน คุณจะคิดถึงแค่เขาไหม คุณจะมีแค่เขาไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังลองใจคุณอยู่นะคะ หรือคุณจะเครียดเรื่องเขาบ้างไหม คุณจะมีความกังวลใจเขาบ้างไหม ถ้าเขาห่างไปเงียบไปหายไป หรืออยู่ไกลจากคุณหรือไม่ได้คุยกัน คุณจะคิดมากเรื่องเขาไหม จะจริงจังกับเขาไหม หรือคุณจะไม่แคร์เขาเลยนะคะ เขาลองใจเรื่องนี้นะ หรือคุณจะตัดเขาทิ้งไปเลยไหม คุณจะเด็ดขาดกล้าทิ้งเขาไป หรือว่าไม่สนใจใยดีเขาอีกแล้ว ปิดโอกาสเขาไปเลย หรือแบบไม่เอาละ คุณจะทิ้งเขาไปเลยหรือเปล่านะคะ เนี่ยคือเขากำลังลองใจอยู่ ทำไมต้องลองใจแบบนั้นคะ เพราะเขารู้สึกว่าบางอย่างอะค่ะมันมีกำแพงกั้นในความรู้สึกหรือที่ผ่านมาเขาเองเนี่ยแหละที่มีกำแพงกับคุณ แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวาน หรือเป็นคนที่ชอบทำบุญ หรือเป็นคนที่มีเพื่อนมีสังคม แล้วด้วยความใจดีของคุณเนี่ยมันทำให้คนอื่นเข้าหาคุณได้ง่าย พอเข้าหาคุณได้ง่ายเนี่ยคุณก็จะมีความสุขกับคนรอบตัวเนาะวันหนึ่งคุณอาจจะลืมเขาก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะเห็นอย่างอื่นสำคัญกว่าเขาเช่นเงิน เช่นงานอย่างเงี้ยค่ะ หรือเพื่อนรอบข้างนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่เขาเองเนี่ย อยากลองใจคุณ อีกเหตุผลหนึ่งก็อีกเหตุผลหนึ่งนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขา เป็นฝ่ายง้อเขา แล้วเขาเลยรู้สึกว่าคุณจะแก้แค้นเขาคืนไหมนะคะ หรือคุณแบบ จะไม่รู้สึกโกรธจริงๆหรอ ไม่รู้สึกแบบผิดหวัง หรือไม่รู้สึกเสียใจหรอในสิ่งที่เขาทำ หรือถ้ากลับกันในกรณีที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายพยายามตลอดเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากพยายามแล้ว หรือการพยายามของเขาเนี่ยมันได้ผลไหม หรือ ถ้าเขาหยุดความพยายามเนี่ย คุณจะง้อเขาไหมนะคะ เขารู้สึกว่าการสื่อสารการพูดคุยของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นการสื่อสารที่ดีนะ แต่คุณจะคุยแค่เขาคนเดียวไหม คุณจะรักแค่เขาคนเดียวหรือเปล่า แล้วก็คุณจะเปิดใจให้ใครไหม คุณมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม อันนี้คือเขาเกิดความไม่แน่ใจนะคะเนี่ย หรือตัวเขาเองเนี่ยแหละ เคยอาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยกับคนอื่นได้เรียนรู้คนอื่น แล้วถ้าคุณรู้เนี่ยคุณอยากจะไปต่อหรือเปล่า หรือถ้ามีคนเข้ามาจีบเขานะคะ คุณจะจัดการยังไงนะคะ คุณจะเข้าใจเขาไหม คุณจะฟังเขาไหม หรือว่าถ้ามันมีความลับอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะใจเย็นมากพอที่จะฟังความจริงจากปากเขาไหมนะคะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เขาลองใจคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ลองใจหน่อยนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ จากสิ่งที่เป็นอยู่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ เราจะมาใช้ไพ่ลองใจกัน นุ่นวางไพ่แรงมากเลยนะคะ เนี่ยจริงๆเขาก็ยังมีความรักให้คุณนะ และหลายๆอย่างคุณกับเขาก็ไปด้วยกันได้ดีนะคะ ดูแทบจะไม่ได้มีปัญหาเลย นะคะ ตื่นเช้ามาก็คุยกันนะคะ ดูสดชื่นแจ่มใสนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามมากเกินไปคุณหรือเขาก็ได้นะ แล้วทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเลิกพยายามหรือว่าความพยายามเนี้ยมันจะมีการแบบ คิดอยากแบบจะแบบแก้แค้นไหมหรือโกรธเคืองกันไหมนะคะ เนี่ยเขาเรากำลังมองดูคุณอยู่นะ ตอนนี้เขาน่าจะห่างไปหรือเงียบไปเนาะเขาดูอยู่ค่ะว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะ ประคับประคองความสัมพันธ์แบบไหน แต่เราบอกไว้เลยนะ คุณคือความโชคดีของเขาอ่ะ คุณคือความสุขของเขานะ อยู่ที่ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้ตัวช้าหรือไม่รู้ตัวช้า หรือเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ก็ตาม แต่คุณก็คือความสุขของเขา เราคิดว่าเขาอ่ะกำลังลองใจคุณอยู่ ว่าคุณจะคิดแบบเดียวกับเขาหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเราดูข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณหน่อย ใครสนใจนะคะ การ์ดข้อความแบบนี้นะ มี 52 ใบนะคะ 400 บาททักได้เลยนะคะ มีอยู่ 2 ชุดนะ เธอคือความรักและความสุขของฉัน ดีกันนะ ฉันพอแล้ว ขอโทษ ขอให้เธอมีวันที่ดี แล้วขออีกหนึ่งใบ แอบชอบ จริงๆเขาเองก็มีความแอบชอบคุณนั่นแหละค่ะ แล้วเขาคิดว่าเขาจะลองดูก่อน แล้วถ้าเขาลองใจคุณอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องมาง้อขอโอกาสคุณแน่นอน เพราะเขารู้สึกว่าเขาพอแล้ว เขาไม่อยากลองใจแล้วนะคะ เขายังอยากให้คุณมีวันที่ดี มีวันแห่งความสุข แต่ว่ามันก็ต้องมีการทดลองใจกันหน่อยเนาะ แต่เขาบอกคุณว่าเธอคือความคุณน่ะคือความรักและความสุขของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้แล้วล่ะว่าการลองใจมันไม่ใช่เรื่องดี คนเรารักกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องลองใจขนาดนี้เนาะ เราพูดกันตรงๆได้ค่ะ ไม่ควรลองใจกันในความรักความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าบางทีคนที่ถูกลองใจก็ไม่ได้มีความสุขหรือไม่ได้โอเคกับสิ่งที่อีกฝ่ายทำเนาะ ซึ่งเขาคิดได้แล้วล่ะ เดี๋ยวคงจะมีการมาง้อคุณนะคะ อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะหายโกรธไหม คุณจะอะไรยังไงต่อนะคะ ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีกุม และราศีพฤษภค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย